สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ เมื่อวานก็ครูตาลได้สอนเรื่องรูปทรงต่างๆไปนะคะ รูปทรงหมายถึง วัตถุที่เราสามารถเห็นรอบด้านเลย เห็นความกว้าง ความหนา ความลึก ความอ้วน ความ กลม คือไม่ได้เห็นในลักษณะแบนๆนะลูกนะคะ เราเรียกว่ารูปทรง ทีนี้ครูตาลสอนไปสี่อย่างคือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก คือลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมหกด้านนะคะ ทรงกลมก็คือต้องกลม กลมทั้งลูกเลยนะคะ กลมทั้งลูกเลย ทรงกระบอกจะเป็นแท่งและด้านบนกลมด้านตูดกลมนะคะ ทรงกรวยจะมียอดแหลม ข้างล่างจะเป็น กลม นะคะ ทีนี้เมื่อวานก็ให้งานไปสองหน้า สองหน้านี้นะคะ ทีนี้ก็มีเด็กๆทำ บางคนก็ทำถูกต้อง บางคนยังสับสนนะคะ แล้วก็งงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาครูตาลสอนไปให้เด็กๆศึกษาจากคลิปให้ดีก่อนทำงานส่งทุกครั้งนะคะ อ่ะ มาดูหน้านี้ก่อน เรามาเฉลยกัน หน้านี้เขาบอกว่าให้เราวงกลมสิ่งของที่เหมือนกับรูปทรงต่างๆ ข้างหน้าที่กำหนดให้ อันแรกเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กระเป๋าเดินทาง เบาะนั่ง ลำโพง นะคะ อ่ะดูชัดๆ กระเป๋าเดินทางเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยม เบาะนั่งตรงนี้มันกลม ตรงนี้เป็นแท่ง ลำโพงตรงนี้กลม ตรงนี้แท่ง เพราะฉะนั้นเราเลือกข้อไหนคะ อ่า กระเป๋าเดินทาง ต่อไปทรงกลม มีเด็กๆสับสนว่านาฬิกาเนี่ยเป็นทรงกลม นาฬิกาจริงๆแล้วมันเป็นรูปนี้ คือตรงเนี้ยมันเป็นแท่งสี่เหลี่ยม เวลามองไปมันเป็นแบนๆ ใช่ไหมคะ มันไม่ได้กลมเหมือนผลส้ม เด็กๆมันก็สับสนไปเอานาฬิกา ไม่ใช่นะคะ นาฬิกาเนี่ยจริงๆจัดแล้วเป็นทรงกระบอกนะลูก ลองหันด้านข้าง ลองมองด้านข้างนาฬิกา จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้ แบบนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ทรงกลมต้องเป็นส้ม ไม่งงนะลูก ต่อไปทรงกระบอก อันนี้ไม่ค่อยมีใครผิดนะคะ กระบอก กรวย บางคนก็เลือกอันนี้ด้วย ก็ไม่เป็นไรถือว่า ถือว่าถูกนะคะ แต่ว่า มันยังไม่แหลมพอนะคะ นักเรียน คือมันคล้ายๆลูก แต่มันยังไม่เป็นทรงกรวยนะคะ มันคล้ายเฉยๆ เพราะฉะนั้นเลือก ได้สองอันก็ได้อะ ให้สองอันเลย เป็นลักษณะคล้ายกรวย ได้สองอันเลย ต่อไปหน้านี้เขาบอกว่าให้เราเลือกวงกลมสิ่งสองที่สิ่งของที่แตกต่างจากพวก อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก สี่เหลี่ยมมุมฉาก อันนี้เป็นทรง กระบอก อันนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เราก็เลือกทรงกระบอก อันนี้ทรงกลม อันนี้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก อันนี้ทรงกลม อันนี้ทรงกลมก็เลือกสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทีนี้เด็กๆสับสนอันนี้อีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยม อันนี้เด็กบอกว่ามันต่างจากคนอื่นนะเพราะมันผอมมากเลย หลอดลองขยายภาพดูหลอด หลอดจะเป็นแท่งอย่างนี้ ปากกลมเอาไว้ดูด ปากกลมเอาไว้ดูด แสดงว่าหลอดเนี่ยคนต่างขยายภาพมาละ เป็นทรงกระบอกเหมือนกับสองภาพนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่ไม่เหมือนก็คือกล่องของขวัญ ต่อไปข้อสุดท้าย อันนี้ก็สี่เหลี่ยมมุมฉาก สี่เหลี่ยมมุมฉาก สี่เหลี่ยมมุมฉาก อันนี้เป็นทรงกรวย อ่ะ ทีนี้ภารกิจสำหรับวันนี้นะคะ ให้เด็กๆหาสิ่งของในบ้านตัวเองนะคะ ที่เป็นรูปทรงต่างๆที่ครูตาลสอนไปนะคะ แล้วก็อัดคลิปมาส่งครูตาลนะคะ ไม่ต้องยาวมากเอาคลิปสั้นๆ แล้วก็ให้หาสิ่งของที่ลักษณะคล้ายรูปทรงต่างๆที่ครูตาลสอนไปสี่อย่างนะคะ แล้วก็ส่งในกลุ่ม Open Chat ได้เหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่างคลิปนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสิคะ วันนี้นะคะครูตาลกับพี่แก้มก็จะพาไปดูสิ่งของต่างๆในโรงเรียนที่มีรูปทรงลักษณะต่างๆนะคะ เมื่อวานเราเรียนไปแล้ว ทรงกลม ทรงกระบอก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้วก็กรวย พร้อมหรือยังพี่แก้ม ไปลุย เราจะมาหารูปทรงต่างๆในห้องนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่รูปทรงนะคะ อันนี้เป็นเด็ก <laughs> พี่พี่แก้มเจอยัง อ่า อ่า เจอแล้วหนึ่งอันนะคะ อันนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ กล่องลักษณะของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดหกด้านนะคะ ต่อไป อ่า เจอแล้ว อันนี้ทรงอะไรพี่แก้ม เอ้ยไม่ใช่ พี่แก้มแกล้ง ทรงกระบอก พี่แก้มทรงกระบอกเห็นไหม มันจะเป็นแท่งแล้วก็เป็นวงกลมนะคะ ลักษณะคล้ายทรงกระบอก เหลืออะไรลูก เหลือกรวยกับทรงกลมไปหาต่อดีกว่า กรวยกับทรงกลมอ่า เห็นอะไรแวบๆ เห็นอะไรแวบๆ นี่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 นะคะ เห็นไหม ฝาจุกเนี่ยเป็นทรงกรวย ทรงกรวยจะมีลักษณะยอดแหลมนะคะ แล้วก็ข้างล่างเป็นวงกลมนะคะ ทรงกรวย
เป็นกรวยนะคะ ไม่ใช่ทรงกรวยครูตาลพูดผิดขออภัยด้วยนะคะ
ต่อไป พี่แก้ม ไป อุ๊ย เห็นอะไรนั่นไง อันนี้เรียกว่าทรงกลมนะคะ เด็กสังเกตนะคะ ทรงกลมมันจะกลมรอบด้านเลยนะคะ อ่า ทีนี้เราก็รู้จักกันสี่อย่างแล้วนะคะ ทรงกระบอก ทรงกลม กรวย แล้วก็ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เด็กๆถ่ายคลิปมาส่งครูตาลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ